พี่น้องมึงเนี่ย ฤดูแล้งจั่งซี้ละเนาะ คันบ่มีอันฟางให้กินมันก็จะหากิน มีหยังก็กินหมดพี่น้อง กินเพื่อประทังชีวิตเนาะจ้ะ ตามอีสานบ้านนอกเฮาก็จั่งซี้แหละพี่น้อง ผู้ใดโชคดีแน่ก็มีหญ้าฟางมีหยังตุนไว้ให้มันกินเนาะ อันนี้บ่มีฟางบ่มีหยังให้มันกิน เบิ่งเนี่ย เบิ่ง เห็นใบไม้ตามเนี่ย ตามคูสระนี่เนาะจ้ะเนาะเนี่ย ไปนี่นา ไปนี่นา เข้าคอกไปลูกไป ไปนี่นาไป ไป เข้าคอกลูกคอกไป พู้นไปกินทางพู้นไป กินตามทุ่งนาไป ไปเร็วนี่นา ไปเร็วไป เฮ้ย โอ้ยหนอเหอะ ไล่ยากไล่ซาถึงพุ่นพุ่นพุ่น จินตลาฮ้องหาแม่ละ ไป ไปนี่นาไป ไปเร็ว ตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่ พู้นลูกมันอยู่พุ่น เฮ้ย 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 โอ้ มันต้องไล่เฮ้ยเฮ้ย มันถึงไปนะ <laughs> โอ้ย ไล่ยากไล่ซาไปแล้ว ไปแล้วบัดนี้ พี่น้อง มื้อนี้สิมาไล่อันควายอันเข้าคอกเนาะจ้าเนาะ ไล่ควายแม่ใหญ่จ้อยเข้าคอกกันพี่น้องเนี่ย ควายกำลังกินหญ้าพี่น้อง แต่ว่าสิเอาเข้าคอกแล้ว เพราะมันสิเริ่มค่ำแล้วเนาะ